<laughs> ขนาดดินยังไม่แห้งจุดย้อนเลยอะ แค่ล้นๆ <laughs> เดี๋ยว เอาตะแกรงเล็กออกแล้วกัน เคลียร์พื้นที่ข้างในก่อนพี่น้อง นั่นพี่น้อง มันไม่ติดไฟมันไหม้แค่หน้าเตาหน่อยเดียวเอง แต่ว่าถ้าเราจุดรอบนี้อาจจะติดนะ เพราะว่าเราเราบ่ได้ทดลองจุดตั้งแต่มื้อนั้น มันไหม้เฉพาะตรงตรงหน้าปากบ่องไฟเข้านี่น้อยเดียว แล้วไฟมันก็ดับไป น่าจะเกิดจากความชื้นภายในเตาสูงพี่น้องฟืนมันบ่เปียกก็บ่แห้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดแจงเรื่องฟืนใส่ปากเตาแล้วก็ จุดไม้ครับผม รอบนี้จะเอาให้ติด เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเอาสังกะสีปิด สังกะสีปิดแล้วก็ดินใส่เหมือนเดิมแล้วค่อยจุดไฟพี่น้องครับ